ต่อมาครับราศีและลัคนาราศีมังกรนะครับ มาทางธนูแล้วก็เดี๋ยวต่อเนื่องไปที่มังกรเลย เอ้า <laughs> แมวกวนซะแล้วนะเอาไปเขี่ยผู้สนับสนุนทำไมล่ะลูกนะเขี่ยมาอย่างนี้ก็นะ tie-in ซะเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมครูเซตนะครับ <laughs> ย้อมสีผมปิดหงอกได้ ติดทนนานปิดผมขาวได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หาซื้อได้ณ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับแหมไม่กะจะเข้าโฆษณานะ <laughs> น้องแมวเข้ามาเขี่ยนะ <laughs> คราวนี้ครับราศีมังกรน่าสนใจครับนะน่าสนใจครับเพราะว่าในช่วง สี่สิบแปด วันที่ผ่านมาครับดาวพระอังคารตรงนี้ อยู่ในตำแหน่งมรณะนะครับเพราะฉะนั้นราศีมังกรหลายๆคนซ่อมบ้านซ่อมรถนะครับมีเรื่องของการ maintenance ซ่อมแซมปรับปรุงนะฮะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของ อุบัติเหตุการขูดขีดเฉี่ยวชนภัยจากของมีคมการฟกช้ำดำเขียวนะครับ อาจจะเกิดกับตัวเองก็ได้หรืออาจจะเกิดกับบุตรบริวารก็ได้แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของการซ่อมแซมนะครับทรัพย์สินนะครับเพราะว่าดาวพันธุก็คือดาวพระอังคารไปตกอยู่ตำแหน่งมรณะบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ใครที่เคยได้รับการสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชู นะมังกรนะใครที่เคยได้รับการ อุปถัมภ์ค้ำชูหรือสนับสนุนเนี่ยช่วงที่ผ่านมา สี่สิบแปด วันรู้สึกว่าเอ๊ะคนที่คอยอุปถัมภ์เราคอยคอยช่วยเหลือเรา เขารู้สึกจะนิ่งๆไปหน่อย <laughs> รู้สึกจะนิ่งๆไปรู้สึกว่าการได้รับการช่วยเหลือเนี่ย รู้สึกว่าจะน้อยลงนะครับหรือว่าอาจจะแลดูติดขัดไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะครับและรู้สึกว่า เรื่องของลาภผลนะโชคลาภหรือลาภลอยต่างๆก็เหมือนกันนะเพราะโชคลาภไปตกตำแหน่งมรณะเลยนะครับเว้นแต่ว่า ใครจะสามารถที่ว่า ได้รับโชคจากต่างแดนเช่นคุณไปอยู่ต่างประเทศใช่ไหมก็อาจจะได้ผลดีนะครับเพราะว่าจรเข้าสู่ตำแหน่งมรณะก็คือต่างประเทศนะครับคราวนี้เนี่ย เสาร์อังคารเนี่ยไปเจอกับดาวเสาร์ด้วยซึ่งเล็งนะเล็งกันอยู่แล้วดาวเสาร์อยู่ในเรือนการเงินส่งผลทั้งในเรื่องการเงินนะ ของของราศีมังกรในช่วง สี่สิบแปด วันที่ผ่านมานะครับ ในจริตของราศีมังกรเนี่ยคุณมีความมุ่งมั่นที่จะแสวงหาเงินแสวงหารายได้แสวงหาเส้นทางหรือช่องทางของการเงินอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะได้มาปุ๊บมีเหตุที่ต้องจ่ายนะครับหรือนะมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายแบบปัจจุบันทันด่วนนะแบบกระชับฉับไว <coughs> นะครับ มาแบบไม่ทันตั้งตัวนะรายจ่ายนะมันเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าอังคารเสาร์นี่เป็นคู่ดาวที่ก่อให้เกิดความกระทันหันนะครับ คราวนี้เนี่ยเมื่ออังคารโคจรยกย้ายนะครับสิบแปดสิงหาคมหลังสิบแปดสิงหาคมสิงหาคมเป็นต้นไปอันนี้เขาเรียกว่าดวงนี่เหมือนจะพ้นเคราะห์เลยนะครับนะเขาเรียกว่าปลอดโปร่งขึ้นเยอะนะครับโล่งสบายขึ้นเยอะนะครับการเงินการทองนะครับจริตในการหาเงินของคุณยังมีอยู่ การหาช่องทางทางการเงินยังมีอยู่ความขยันหมั่นเพียรทางการเงินยังมีอยู่นะครับแต่เรื่องของการใช้จ่ายแบบปัจจุบันทันด่วนเนี่ยนะมันไม่มีอีกแล้วนะ <laughs> เขาเรียกว่า ไม่มีสิ่งที่มันมากระทบแบบปุ๊บปั๊บแล้วนะอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีรายจ่ายมีเรื่องให้ต้องจ่ายไปแบบไม่ทันตั้งตัวแต่หลังจากอังคารย้ายปุ๊บเนี่ย อังคารย้ายออกจากการเล็งดาวเสาร์แล้วนะครับนะ เรื่องราวของการที่จะเกิดขึ้นแบบนะกะทันหันไม่ทันตั้งตัวอะไรแบบนี้นะครับอ่ะตรงนี้ไม่มีแล้วสบายใจได้นะครับถ้าเกิดช่วงก่อนหน้านี้ใครไปซ่อมบ้านซ่อมรถ รีโนเวทบ้าน maintenance รถยนต์อยู่นะครับในช่วงหลัง สิบแปด สิงหาคมก็เป็นช่วงที่สิ่งต่างๆที่คุณจัดการนั้น มันได้จัดการเสร็จสิ้นนะครับอยู่ตัวนะเริ่มลงตัวมากขึ้นนะครับขยับขยายวางแผนอะไรได้มากขึ้นนะมันเริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างเห็นเนื้อเห็นหนัง <laughs> นะครับเออมีเกณฑ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะใครที่ทำงานประจำก็อาจจะมีสิทธิ์นะ ตำแหน่งตรงนี้ที่จะได้เนี่ยมันไม่ได้มาแบบฟุกๆนะมันเกิดจากสิ่งที่คุณเนี่ยวิริยะอุตสาหะนะครับทำดีมาก่อนหน้านี้นะเพราะว่า ดาวอังคารเป็นดาวของการวิริยะอุตสาหะความขยันหมั่นเพียรเมื่อดาวดวงนี้เป็นมหาจักรแสดงว่าความขยันหมั่นเพียรของคุณนั้นเขา เปล่งประกายนะครับแล้วก็เขาแสดงลาภผลออกมาแสดงผลลัพธ์ออกมาแล้วนะทำให้คุณนั้นได้ผลลัพธ์นะตามที่ตั้งใจ นะครับตรงนี้ค่อนข้างดีแล้วดาวดวงนี้เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยแปลว่าโชคลาภ มีเกณฑ์ได้โชคลาภเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญผู้สนับสนุน ที่เขาเคยหย่อนคล้อยไป <laughs> เคยเคยแบบสนับสนุนแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ หลังจาก สิบแปด สิงหาคมนะครับผู้สนับสนุนนะก็จะกลับมานะครับช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนคุณได้อย่างชัดเจนเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะนั้นเกณฑ์ที่ดาวพระอังคารย้ายรอบนี้นะส่งผลดีเลยนะส่งผลดีเลยนะครับกับชาวราศีมังกรนะครับเรื่องบ้านเรื่องรถครับเรื่องทรัพย์สินนะครับเรื่องโชคลาภแล้วก็เรื่องผู้สนับสนุนอุปถัมภ์ครับโอ้โหถือว่าเยี่ยมเลยนะครับนี่คือราศีมังกรครับ